สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะกับช่องพชรพระเครื่องนะครับผมนะวันนี้ผมนำพาทุกท่านนะครับเข้ามาชมพระเครื่องหลวงพ่อเงินนะ วันนี้นะผมจะขอนำทุกท่านเข้ามาชมพระเครื่องหลวงพ่อเงิน วัดห้วยเขนนะพิมพ์ใหญ่นะซึ่งผมก็มีหลากหลายองค์นะเดี๋ยวผมจะไล่เรียงสเกลไปนะฮะว่า หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนเนี่ยผมมีพิมพ์อะไรกันบ้างนะแต่วันนี้ผมจะนำเสนอ หนึ่งองค์นะซึ่งเป็นพิมพ์ใหญ่นะเอามาทุกท่านได้ชมนะครับผมนะเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ อ่ะตอนนี้ผมนำทุกท่านนะครับผมนะเข้ามาชมนะพระเครื่องหลวงพ่อเงินนะองค์นี้เรียกกันว่าหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะเป็นพระที่ ออกปีสองสี่ห้าหกนะตามตำรับตำราเขาชี้แจงไว้แบบนั้นนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะกรอบออกนะเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ชมพระอ่าอย่างชัดๆนะครับผมนะอันนี้องค์แรกนะ วันนี้เอานำเสนอเป็นวันละองค์ก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวมาชมนะ นี่อันนี้เป็นห้วยเขน เนื้อหาขององค์พระเนี่ยจำสเกลพระดีๆนะพี่นะ อ่า อันนี้เป็นพระแท้ที่ดูง่ายๆนะถนนราคานี่ก็อยู่ในเกณฑ์ หลักหลายๆหมื่นนะจนถึง แสนต้นๆแสนปลายๆเลยนะสวยก็อยู่ที่แสนปลายๆนะแต่องค์นี้ก็ อ่าถ้ายุคสมัยก่อนเนี่ยน่าจะอยู่ในเกณฑ์เกือบเกือบหนึ่งแสนบาทนะสำหรับองค์นี้นะ เพราะว่ายังคงเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสวยงามนะอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่เนี่ยจัดว่าเป็นพระที่อยู่ในชุดของถ้าเป็นห้วยเขนก็คือว่าเป็น อ่าพิมพ์ที่อยู่หัวแถวก็แล้วกันนะอยู่อยู่แถวบนก็แล้วกันนะ ห้วยเขนเนี่ยก็จะมีหลากหลายพิมพ์นะผมนะอันนี้ก็นำมาท่านได้ชม ใครมีแบบนี้นะถ้าผมถูกอกถูกใจนะผมรับเช่านะสามารถติดต่อผมนะเพชรพิจิตรได้นะผมนะหรือถ้าใครนะสนใจพระเครื่องชุดนี้องค์นี้นะก็สามารถแบ่งปันกันได้นะผมนะแบ่งปันกันได้ ก็มีราคาแบ่งปันให้นะอันนี้ก็จะเป็นพระแท้ที่ผ่านการรับประกันจากผมนะช่องพชรพระเครื่องนะใครสนใจก็สามารถ เข้าไปดูได้นะเข้าไปดูได้นะเดี๋ยวก็สามารถทักทายหลังบ้านกันได้นะหลังบ้านกันได้แต่อันนี้ในช่องของ TikTok เนี่ยผมก็จะมาท่านได้ชมนะว่าพระเครื่อง สวยๆนะแท้ๆดูง่ายๆเป็นแบบไหนนะอันนี้ก็นำมาท่านเป็นแนวทางนะอาจจะไม่ได้เป็นการชี้แนะแนะมากมายอะไรนะแต่อันนี้นำมาเป็นแนวทางให้กับทุกท่านได้ชมนะว่าพระเครื่องที่เป็นพระเครื่องที่ แท้ดูง่ายๆเป็นสไตล์ไหนนะอันนี้ดูพระเครื่อง ในราคาที่แบบราคาเป็นแบบมิตรนะเป็นมิตรภาพจริงๆนะ อันนี้ก็สามารถแบ่งกับผมได้นะถ้าใครชื่นชอบหรือว่า